ไหมเนียนหน่อยไหม
อะไรนี่ที่พูดยังไม่เนียนอีกเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าอยากจะผิวเนียนกว่านี้อีกไหม
เออ
ไปเลเซอร์ได้เลเซอร์ขนนะพี่ไปดูรีวิวมาแล้วที่นี่ดีมาก
ที่ไหนอะ
เลยอยากจะขอแนะนำทุกคนเลยนะฮะที่ GangnamClinic เขาดังเรื่องเลเซอร์ขนมากๆทั้งดาราเซเลบอินฟลูเอนเซอร์หลายคนมาที่ GangnamClinic เขามีเครื่องเลเซอร์ขนนำเข้าจากอิตาลีระบบ Long Pulse เอ็น ดี แยก
โอ้
มูลค่าเครื่องละ สองจุดห้า ล้านบาทได้รับการรับรองจากอย.และ
โห
ยู เอส เอฟ ดี เอ มีความปลอดภัยและมีประสิทธิภาพในการกำจัดขน เหมาะกับผิวคนเอเชียโดยเฉพาะช่วยกำจัดขนได้ตรงทุกรากขนและไม่ทำให้เจ็บอีกด้วยไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เล็กๆแบบหนวดหรือขนาดใหญ่แบบขนหน้าแข้งก็ทำได้ไม่เจ็บขนที่ขึ้นใหม่ก็จะเส้นอ่อนลงทำลายสาเหตุของการเกิดเส้นขนโดยตรง
โอ้โห นี่เรียกว่าที่เดียวเนี่ยจบทุกปัญหาเรื่องขนเลยเนี่ยนะ
ใช่เลยจะบอกว่าถ้าอย่างกิ๊กไปนี่นะถ้าไปแล้วอยากจะมีเวลาเป็นส่วนตัวนั่งสบายๆอยู่กับตัวเองสามารถใช้นี่เลย
อืม อะไรอ่ะ
นี่เขามีของเล่นให้กดตรงนี้ คทานางฟ้าแค่พกไว้เท่านั้นนะ
อุ้ ย
ถือไว้แค่นี้เปิดไฟนิดเดียวพนักงานเนี่ยจะปล่อยให้เราส่วนตัวเลยไม่มายุ่งไม่มาวุ่นวายไม่มาขายคอร์สอะไรเพิ่มเติมเลยเราสามารถอยู่กับตัวเองได้อย่างเต็มที่
อ๋อ โอ้โหดีอ่ะ GangnamClinic นี่เขาใส่ใจลูกค้ามากเลยนะโหยได้ยินแบบนี้แล้วอยากจะเนียนบ้างเลยล่ะแต่ว่าคลินิกดังแบบนี้เนี่ยสงสัยจะราคาแพงหรือเปล่า
ถูกต้อง อ่า อ่า โอ้โหนี่ราคาเขาดีมากเลยและที่สำคัญตอนนี้ GangnamClinic นะครับมีเลเซอร์ขนรักแร้ให้ฟรีแค่ add ไลน์ แอด GangnamClinic รับไปเลยนะฮะเลเซอร์ขนรักแร้มูลค่าหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทฟรีหนึ่งครั้งไปเลยเฉพาะลูกค้าใหม่เท่านั้นนะครับเพราะอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ไปทดลองใช้บริการ GangnamClinic เนี่ยเขามีสามสิบแปดสาขาทั่วประเทศใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นเลยถ้านึกถึงขนต้อง
อืม
GangnamClinic เพราะ GangnamClinic ใครๆก็สวยได
เอ๊ะ
้ อ้าวกิ๊กกิ๊ก
โอ้ยอย่ากวนพี่แท่ง
นี่นี่นี่กระถานางฟ้าเห็นไหมเนี่ย
อุ้ยอย่ากวนได้ไหมนี่เห็นไหมขอ
ทำอะไรอ่ะ
add ก่อนสิเนี่ยนี่
อ๋อ
ชอบมากๆเลยเมื่อกี้ที่พูดไปเนี่ยขอ
อืม ฮะ
add ไลน์ add GangnamClinic ก่อนเชื่อไหมว่า
ครับ
add ปุ๊บเนี้ยเขาจะรับเลยนะไปที่นู่นนี่เขารับปุ๊บเลยนะใช่
อ่า เลเซอร์ขนรักแร้ฟรีหนึ่งครั้งเลย
ถูกต้องเลยนี่
อืมเนียนเลยนะของฟรีเนี่ย้
โอ
ไวเชียว